สวัสดีค่ะ เจอกับบิวอีกแล้วค่ะ กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ ดาวโจนส์วันที่ 20 วันนี้นะคะ เจาะไปเลยนะคะ 6 ค่ะ 8 ค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะ 63 66 68 69 ค่ะ 82 84 88 80 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 ตัวเจาะค่ะ 63 66 68 69 82 84 88 80 ค่ะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน